วันนี้ฉันตัดสินใจมาเล่น Lux ดูซิว่าจะรอดไหม ถ้าทุกคนสังเกตดูอะช่วงนี้ฉันจะไม่มีคลิป Lux เลย <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่แบบเปลี่ยน patch ใหม่มาเนี่ยเปลี่ยน mid lane อะที่เป็นแบบเนี้ยฉันเล่น Lux ได้ไม่รอดเลยอะ เฮ้ย อ๋อนึกว่าเนี่ยแล้วฉัน skill นี่คือแทบจะไม่โดนอะไม่โดนด้วยซ้ำเมื่อกี้นะ แต่ว่าได้ first strike โอ้ยคือฉันเล่นกากจริงๆนะ Lux เนี่ย แล้ววันนี้เราก็มากับ skin ไว้ มาเอาอะไรกัน เฮ้อ แล้วฉันก็มากับ skin ราคาถูกนั่นเองนะ 17 โก GG สโลอีแก อีลิเลียบ่นอะไร คือคนเล่น top lane ทุกคนต้องบ่นเหรอ เพราะว่าฉันเล่น top lane ฉันก็บ่น อีนี่ก็บ่น 3 CS ที่อะไรกูมาทันค่ะ 17 โกอะไรดอกทองกูมาทันนอ เนี่ยกูมาทันจ้าไม่ต้อง slow มาพิมพ์อีดอก เอาเลนมึงให้รอดนะมิทราบได้ว่าจะรอดหรือเปล่า top lane อะจะรอดูแล้วกัน อ๋อสรุปกูแพ้บอกว่าอ๋อพลาด3 CS พลาดอะไร อ๋อลาดพลาด แต่กูมาทันจ้ากูได้ EXP อยู่ กูติ๊กค่ะ 400 โก GG ที่ฉันติ๊กเพราะว่าอีนั่นทำตัวเหี้ยใส่ฉันก่อนนะ ถ้านางทำตัวดีๆฉันก็แบบไม่อะไรหรอก เอาเว้ยเพื่อนแจกกันเป็นว่าเล่นเลย รีบมาก จบให้ไวสุดๆ โอเคเลิศคือชีแฟดก็ให้ชีนะ ฉันไม่อยากลาละ ว้ายว้าย ใช้ไม่โดนเหรอ นึกว่าใช้โดนปัดโธ่ ทีเอมันจะพยายามแบบเดินนะทุกคน มันฝัดไปยังอะ เอาเลยฝัดเลย โอ้ดันให้จ้าดันให้จ้ามึงไปบนเถอะ กูไม่อยากไปเจอมัน โอ้ยมึงอติกูยังแบบหลายวิเลยอะ โอ้ไอเบเบอร์ ให้แครี่เขาไปละกันถือว่าใจจอยนะคุณผู้ชม จริงๆฉันกดระเบิดเลยก็ได้นะ EAD กินไปตั้ง4คิวแล้วฉันจะให้ตัวเอง ฉันก็เสียเวลาเดิน โอ้ทำไมฉันไม่ให้ตัวเองอ่ะ โอ้เป็นจังหวะมันระเบิดพอดี โอ้ยมันเห็นน่ะ เลิศมากเอเวอร์ลินทำถึงสุดๆเป็นไงล่ะอีลิเลียมาตรงมาติ๊กกูอีดอกฉันจะออกเป็นชิ้นนี้นะฉันรู้สึกว่าอีชิ้นหนึ่งมันไม่ค่อยแรงอะไอชิ้นเนี้ยฉันว่ามันเลิศอยู่นะ ชิ้นเนี้ยแต่ว่าฉัน เล่นแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยแรงก็เลยขอไม่ออกละกันว้ายอีลิเลียกูว่าอีเลียตายหา โอ้ย โดนอยู่ดี เลิศมากโอ้ยทำถึงสุดๆอีเวลิน โอ้ย สามารถปิดให้หนูไม่ดึงไม่อะไรเลยอ่ะ มา เป็นไงล่ะอีดอกตายไปเลยคุ้มค่าคุ้มราคาการเดินของเรา นะจ๊ะจะแบบ ต้องเสียเท้าฟรีอ่ะมันไม่รอดอ่ะแล้วทีไปล่าง ต้องการความช่วยเหลือเรา โอ้ยลีเลียตายหาแล้วไปไม่รอดแล้ว นั่นมาติ๊กกูต้นเกมบอกว่าเสีย3 CS เสียตังค์อ๋อ my god กูจะบ้า โอ้ไม่โดน อะไรอ่ะฉันใช้ไม่โดนหรอโอ้ยกูจะบ้านี่ไงฉันบอกแล้วว่าฉันเล่นแบบไม่เลิศจริงๆอ่ะ <laughs> คือระยะมันเหมือนจะถึงนะแต่แบบเอ้าไม่โดนเฉยเลยงง
Losing is just an opportunity to shine even brighter.
โอ้ยแล้วมึงจะให้กูไปบนหรอไปกันเองป้อมมึงไม่ใช่ป้อมกูกูไม่ไปเจอกับอีหมาที่มึงทำให้มันเกิดหรอกนะ โอ้เลิศมาก นั่นเป็นไงล่ะมาตรงมาติ๊กกูนู่นนี่นั่นอ๋อสรุปตัวเองแจกเองจ้า โอเคเลิศมากโอเคฉันจะกลับบ้านแล้วก็ไปรอช่วยเพื่อนดีกว่าเม็ดเดียวว้าย เลิศเกิน <laughs> คือแบบมหัศจรรย์เกินอ่ะฉันจะออกเป็นชิ้นนี้แล้วกันตัวบางๆทีมเยอะเนาะแล้วก็ชิ้นต่อไปฉันจะออกเป็นเมใจ โอ้ยจะโดนซูมไหม ตายห่า อ่ะไม่ตายด้วย โอ้ my god กระเทยกรีดอ้าว อ้าว อุ้ย อุ้ยได้อยู่ได้หมดได้หมดเลยได้ object ด้วยโอ้ my god คือมีไฮไลท์แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยฉันนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะรักอะ แต่ว่าก็ยังทำได้อยู่ คือเราต้องมาช่วยกันลุมอีหมาอะ The Light Spark เหรอฉันยังไม่ใช้ teleport แล้วกันเก็บไว้รอซ้อนเพื่อนอุ้ยแต่ว่าโดยรวมก็สกอร์ก็ไม่แย่อยู่นะ รักราคาถูกก็ถือว่าไปได้อ่ะอีเลียเอาอีกแล้วเหรอ ว้ายกูตาย โอ้ยอีไม่โดนอุ้ยโดนฟ้าผ่าแล้วมึงคือกูออกไม่ใจพวกกูตายอ่ะคืออะไร <laughs> กูจะบ้าเห็นไหมเห็นอีคนที่มันพิมพ์ฉันไหมต้นเกมอ่ะ บอกว่าฉันพลาด17ทองพลาดไป3 CS นู่นนี่นั่น เป็นไงสุดท้ายมันก็แดกมาวงมาว่าฉัน ตัวเองเล่นกูใครเพื่อนเลยฉันแอบเสียใจนะที่ตัวเองไปตายและเสียไม่ใจไปหมดเลยอะแล้วป้อมกลางกูแตกคืออะไรจีนแกกันป้อมกลางฉันยังไงฮะฉันยังกันป้อมล่างแกไม่แตกได้เลย อ้อมหน่อยดิ เอ้าโอ๊ยกูจะบ้า นี่เรียแจกไม่หยุดเลยจุดนี้เอาจริงๆนะคือหล่อนฟาร์มไม่ให้มันตายให้นาซัตอะ late game ยังพวกฉันก็สู้ได้นาซัตมันไม่สู้บอกถ้านาซัตของมันไม่นำอะ ของมันพอๆกันอะยังไงนาซัตก็เอาพวกฉันไม่ลง โอ๊ยโอ๊ยกูจะบ้ากูจะบ้า กูจะบ้า ดีฟเลิศอยู่ดีฟเลิศอยู่ เอ้า ฮะ คืออีนี่โยนหรอหรืออะไร คือมึงไปมั่นไปตายให้นาซันแล้วมึงจะคาดหวังให้คนอื่นไปช่วยก็ไม่ได้สิ่งที่มึงทำได้ดีที่สุดคือพยายามอย่าตายให้กับมัน เล่น top lane ยังไงฮะยืนคนเดียวไม่ได้อย่างน้อยๆก็ต้องแบบ คือ top lane อ่ะมันแบบมันต้องมีใจรักในการโซโล่อ่ะแกเข้าใจหรอปะ ตายไปซะอีเหี้ยต้องให้อีเวลีมาช่วยจ้วงเอาจริงๆอันนี้ไม่โมนะต้องให้อีเวลีมาช่วยนะฉันรู้สึกว่าแค่นี้มันไม่รอดกันหรอก มันจะตายให้ได้เหรออ่ะนั่น นะ ได้ไหม ได้ไหมต้องตัดโล่คุณผู้ชม อ้ายปากดีมิสแกรน กูไม่ยอมให้ป้อมล่างแตกหรอกนะ TF ฝันหวานไปเถอะจ้ายังไงฉันก็ไม่ยอมให้แตก โอ้โห ยากจังแก โอ้ยคือฉันจะใช้โดนอยู่แล้วเชียว คือมานากูจะหมดแล้วเอาจริงตอนเนี้ย อ๋อมานาหมด ฉันทำอะไรไม่ได้โอ้ยกูจะบ้ากูจะบ้ากูจะบ้า ตายไปดิเฮียมั่นอะไรหนู วะ ชามัน โอ้ลาดโอ้ยกูจะบ้าเพื่อนจะไหวกันไหมอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหซิ่งมาก เลิศเลิศเลิศ ว้ายกับตายดอกเคลลินยิงแรงมากคุณผู้ชมถอยดีกว่าหรือว่าจะเอาต่อเหรอในใจฉันจะกลับมาเต็มแล้วจ้าคุณผู้ชมหรือว่าฉันออกเป็นลาบาดอนดีอยากได้ลาบาดอนอยู่นะ ลาบาดอนไปเลยจบ เจาะเวทมีชิ้นเดียวก็พอแล้ว ตายไปเลยแลกกันชีวิตแลกชีวิต ชีวิตแลกชีวิตเวอร์อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าย <laughs> ปังมากทีมเราโอ้ไม่กูสเน็ตแต่สกอร์โดยรวมเราอุ้ย16 kill อ่ะคือเกินความคาดหมายไปอย่างมาก กูจะไปเอาอีเคทลินดีกว่า เป็นกันเลยนะเพื่อนๆตายคู่ <laughs> โอ้ my god เลิศขนาดนี้เลยเหรอโหวตให้อีเวลินเท่านั้น GG จ้าทุกคน